วันนี้เหรอคะ วันนี้ก็ตั้งใจมามากเลยนะคะ เพราะว่าน้องก้องก็ทำผลงานได้ดีมากที่ญี่ปุ่นที่ได้ที่1นะคะ แล้วตอนนี้น้องก็top 5 เพราะฉะนั้นวันนี้ที่บ้านของตัวเองก็เขาเรียกว่าอะไรตื่นเต้นแทนน้องค่ะ แล้วก็มีความสุขมากค่ะ ที่ได้มาเจอแฟนคลับหลาย ๆ คนค่ะบรรยากาศถ้าเกิดเทียบที่นุ้งกวางไปนุ้งกวางไปสเปนนุ้งกวางไปอิตาลี แล้วก็ที่มาเลเซีย แล้วก็ที่เมืองไทยนะคะ ความแตกต่างคือนุ้งกวางมีความรู้สึกว่าประเทศไทยอลังการกว่าเยอะ แต่สิ่งที่นุ้งกวางอยากจะทำให้แฟนคลับทุกคนทำให้น้องก้องอะค่ะ คือนุ้งกวางอยากจะบอกทุกคนว่าน้องก้องอะเป็นคนไทยคนเดียวเลยในโลก ที่แบบว่าได้ขับ Moto 2 หรือ I'm going to be Moto GP ในอนาคตอะนะคะ แล้วน้องก็เสี่ยงชีวิตมากคือทุกไรเดอร์เสี่ยงชีวิตหมด ไม่ว่าจะเป็นการล้มหรือการอะไรก็แล้วแต่นุ้งกวางเลยอยากจะบอกแฟนคลับว่านุ้งกวางอยากจะให้แฟนคลับทุกคนนะคะ เชียร์น้องก้องที่ stand เชียร์ดัง ๆ เลยคือ ชนะหรือไม่ชนะเราไม่ว่าแต่น้องก้องเป็นคนไทยคนเดียวจริง ๆ แล้วก็กำลังจะเป็นน้องก้องนะคะ อยากให้คนไทยทุกคนหรือ FC ทุกคนของน้องอะค่ะ สร้างความแตกต่างแล้วทำให้ Moto GP รู้แล้วทำให้โลกใบนี้รู้ค่ะ ว่ากองเชียร์บ้านเราคนไทยเป็นยังไงนะคะ ก็เลยอยากจะฝากไว้ด้วยค่ะ